สี่ตัวแสบจะออกเที่ยวแล้วครับ ดูมันนี่ตังกลัวไม่ได้ไปเที่ยวเหรอ โน่นน้องพี่กับน้องรออยู่เนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจัดของก่อน นะ ได้ไปแน่นอนไปไหมไปเที่ยวแต่เช้าเลย ทำไมโวยวายอ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวถ่ายนะ คิตตี้ เบอร์ดี้เตรียมพร้อม คิตตี้เบอร์ดี้เตรียมพร้อม
มาแล้วค่ะ
คิตตี้ทำไมโวยวายทำไม บายไปเที่ยวไหนวันนี้ กลัวจะไม่ได้ไปเดี๋ยวโดน ดูพี่บอดี้เรียบร้อยขนาดไหน เดี๋ยวพี่เลี้ยงก็พามา
กลัวแต่ไม่ได้ไป
กลัวไม่ได้ไปอะครับไม่ได้ไปกลัวไม่ได้ไปค่ะกลัวไม่ได้ไปครับปาชวนกัน ชวน ไป เอาไปซิ่งกันนะ ไป
หลุดเลย
โอเค ไปเที่ยวกันไป ไปเที่ยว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  ไปเที่ยวกันนี่กล้องสั่นเลยเห็นไหม วันนี้พา สี่ตัวแสบออกไปเที่ยวกันครับแต่เช้า ไม่พาไปไม่ได้เลยเบอร์ดี้นำขบวน แต่เบอร์ดี้เรียบร้อยสุดนี่พี่คนโตเบอร์ดี้หันหน้ามาหน่อย เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ยิงจังนะ เป็นชื่อว่าที่หนักเกือบ7 โลอ้วนมากครับ โอ้ย ทำอะไรอ่ะ แต่เช้าเลยเหรอ โอ้ยเบอร์ดี้คิตตี้ตื่นแต่เช้าเลย ขบวนเริ่มไม่ดีละฮะ นั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับจัดการคิตตี้ก่อนถ่ายท้องแต่เช้าเลย